สาวออสเตรเลียคนนี้ เธอมีชื่อว่าฟีบี โดยเธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะอยากที่จะมาลองสัมผัสกับวัฒนธรรม วิถีชีวิต และอาหารของที่ประเทศไทย โดยในคลิปวิดีโอนี้ เธอจะพูดถึงประเทศไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดูเพลินกันด้วยนะคะ และขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ โดยที่เปิดคลิปมา เธอก็ได้เดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว และตอนนี้เธอก็อยู่ที่เชียงใหม่ โดยเธอบอกว่าเธอได้ตัดสินใจเดินทางมาที่นี่ เพราะเธออยากที่จะมาลองสัมผัสกับวัฒนธรรมภาคเหนือของประเทศไทย และอาหารของที่นี่ เธอบอกว่าเธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้ไปเที่ยวชมที่เชียงใหม่ ในเวลาต่อมา เธอได้เดินทางไปที่ตัวเมืองเชียงใหม่ และเธอบอกว่าเธออยากที่จะนั่งรถจักรยานสามล้อดูสักครั้ง เธอได้เล่าว่าวัฒนธรรมนี้เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่กำลังจะหายไปในอีกไม่กี่ปี เมื่อก่อนที่เธอมาที่นี่มันเคยมีจักรยานพวกนี้ เจ็ดสิบ คัน แต่ปัจจุบันนี้เหลือเพียงแค่ สิบ คันเท่านั้น ดังนั้นเธอจึงรู้สึกเสียดายและเศร้ามาก ต่อมาเธอก็ได้ขึ้นไปนั่งบนจักรยานสามล้อ พร้อมกับไกด์นำเที่ยวของเธอ เธอบอกว่าไกด์คนนี้จะพาเธอไปทุกที่ที่เธอชอบ และเขาให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของที่นี่กับเธอด้วย จากนั้นไกด์นำเที่ยวก็ได้พาเธอมาแวะที่ร้านขายน้ำขิงแห่งหนึ่ง นั่นเพราะว่าเธอรู้สึกป่วยนิดหน่อย หลังจากมาเที่ยวที่เมืองไทย ไกด์จึงได้พาเธอมากินน้ำขิงเพื่อบรรเทาอาการป่วย พอเธอได้ลองชิมดู เธอก็บอกว่ารสชาติของมันเข้มข้น และก็เผ็ดมาก มันไม่ใช่รสชาติที่เธอชอบเลย แต่เธอก็ดีใจที่ได้ลองกิน หลังจากนั้นเธอก็ได้กลับขึ้นไปนั่งบนจักรยานสามล้อ และก็ได้ปั่นจักรยานจนไปถึงวัดศรีสุพรรณ และเธอก็ได้เที่ยวชมความสวยงามของวัดแห่งนี้ ก่อนที่จะเดินทางไปที่พัก พอมาถึงที่พัก เธอก็ได้บอกว่า เธอเคยไปพักที่โรงแรมในเชียงใหม่มาเยอะแล้ว แต่ก็ไม่เคยมีที่ไหนดีเท่าที่นี่ นี่เป็นโรงแรมโปรดของฉันเลย ต่อมาเธอก็ได้เข้าไปในห้องพัก และได้มีพนักงานนำชากับอาหารมาเสิร์ฟให้กับเธอ เมื่อเธอได้เห็นอาหารที่มากมายที่อยู่ตรงหน้าของเธอ เธอก็บอกว่าอาหารที่พวกเขานำมาเสิร์ฟ มันดูน่ากินสุดๆไปเลย พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากเลย หลังจากนั้นเธอจึงได้นอนพักบนโซฟาสักพักหนึ่ง ก่อนที่เธอจะเดินทางไปที่อื่นต่อ หลังจากนั้นเธอก็เดินทางมาถึงที่เชียงใหม่ฮอลิสติก โดยเธอบอกว่าเธออยากที่จะมาใช้บริการคลื่นเสียงบำบัด พอเธอได้เข้าไปบำบัดแล้ว เธอก็บอกว่า มันช่วยกำจัดสิ่งต่างๆมากมาย และช่วยทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายด้วย ฉันรู้สึกดีมากๆ จากนั้นเธอก็เดินทางไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพราะเธอรู้สึกหิวมากๆ เมื่อเข้าไปในร้านเธอก็ได้สั่งผัดไทยและชามะนาว เธอบอกว่าผัดไทยของที่นี่ทำมาจากพืชทั้งหมด และมีสีสันที่สวยงามมากๆ พอได้เห็นแล้ว ฉันก็รู้สึกน้ำลายไหลเลย และอยากที่จะกินมันแล้ว พอเธอได้กิน เธอก็บอกว่า โอ้ ใช่เลย นี่คือรสชาติที่ฉันตามหา มันอร่อยมาก ต่อมา เธอก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ โดยเธอได้มากับไกด์ แล้วเธอก็บอกว่า คนไทยที่นับถือศาสนาพุทธ เชื่อว่าถ้าคุณไปเที่ยวชมวัดทั้งเก้าแห่งได้ จะได้รับพรดังสมปรารถนา ซึ่งนั่นมันทำให้เธอรู้สึกทึ่งมากๆ จากนั้นเธอจึงได้ไปเที่ยวชมวิวรอบๆ และได้เข้าไปกราบไหว้พระ และประกอบพิธีทางศาสนา เธอบอกว่าที่นี่มันสวยมากๆ และวัฒนธรรมของประเทศไทยก็ช่างแปลกใหม่และน่าสนใจจริงๆ ในเวลาต่อมาก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว เธอก็ได้ไปที่ร้านอาหารมังสวิรัติเพื่อที่จะหาอะไรกิน พอเธอมาถึงร้าน เธอก็ได้สั่งน้ำเสาวรสและก็สลัดผัก พอเธอได้กินแล้ว เธอก็บอกว่ารสชาติของมันดีมากๆเลย จากนั้นเธอก็ได้ไปที่วัดโรคโมลี และเธอก็ได้ไปซื้อไอศครีมกะทิมากิน จากนั้นจึงได้เที่ยวชมดูรอบๆวัดแห่งนี้ และได้เข้าไปรับพรจากพระ เมื่อเธอออกมาข้างนอก เธอก็ดูมีท่าทีที่ดีใจมากๆ เธอบอกว่าในที่สุดฉันก็เที่ยวครบทั้งเก้าวัดแล้ว และตอนนี้ฉันรู้สึกดีใจมากๆ แล้วเธอก็ได้ไปเล่นกับลูกแมวทั้งสี่ตัวอย่างมีความสุข ต่อมาเธอก็เดินทางไปที่ร้านอาหารมังสวิรัติเพื่อที่จะกินอาหารเย็น แล้วเธอก็ได้แยกทางกับไกด์นำเที่ยวของเธอ จากนั้นเธอก็เข้ามาที่ร้านและได้สั่งแกงมัสมั่นมังสวิรัติ เธอบอกว่าแกงมัสมั่นที่นี่มันน่ากินและมีกลิ่นที่หอมมากๆ พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันเผ็ดมาก แต่ก็อร่อยดี แต่เธอก็เครียดนิดหน่อย เพราะว่าเครื่องเทศพวกนี้มันทำให้เธอรู้สึกปวดท้อง เพราะเธอเพิ่งจะออกมาจากโรงพยาบาลได้ไม่นาน เธอจึงได้สั่งผัดไทยมากินแก้เผ็ด พอเธอกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันช่วยได้มากเลย หลังจากที่เธอกินเสร็จแล้ว เธอก็กลับมาที่ห้องพัก และในวันต่อมา เธอก็ได้เดินไปที่ตลาดแห่งหนึ่งในเมืองเชียงใหม่ พร้อมกับไกด์คนเมื่อวาน ไกด์จึงได้พาเธอไปที่ร้านขนมหวาน และเธอก็ไปสะดุดตากับขนมตะโก้ เธอจึงได้ลองซื้อมากิน พอเธอได้กินแล้ว เธอก็บอกว่าหวานกำลังพอดีเลย เธอชอบมันมาก แล้วเธอยังได้กินขนมหวานอย่างอื่นอีกด้วย ต่อมาเธอก็ได้ไปเดินที่ตลาดแห่งหนึ่ง เธอบอกว่าเธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเธอกำลังจะได้กินข้าวเหนียวมะม่วง เธอได้กินแล้ว เธอก็บอกว่า โอ้ พระเจ้า อร่อยมาก มะม่วงหวาน และน้ำกะทิมีรสเค็มมัน ช่างเป็นการผสมผสานของรสชาติที่เข้ากันได้เป็นอย่างดี แล้วเธอยังได้ขอบคุณกับเจ้าของร้านที่ได้ทำข้าวเหนียวมะม่วงที่น่าอร่อยนี้ให้เธอกินด้วย ในเวลาต่อมา เธอก็ได้เดินทางไปที่ร้านขายผัดไทย เพราะเธอรู้สึกอยากที่จะกินผัดไทยอีกครั้ง และหลังจากนั้นเธอก็ได้มาสรุปการท่องเที่ยวของเธอในครั้งนี้ ว่าการท่องเที่ยวในครั้งนี้เป็นการท่องเที่ยวที่ดีที่สุด และเธอก็มีความสุขมากๆที่ได้มาเที่ยวที่เชียงใหม่ หากฉันมีโอกาสได้กลับมา ฉันจะมาที่นี่อีกแน่นอน และสำหรับเรื่องราวของเธอในวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดูเพลินกันด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ